จะให้ลูกเขยนี่เอา เรื่องดิเพราะว่าเราตามมานานแล้ว
พ่อบังเกิดเกล้าของพระเอกนักบู๊จาพนมประกาศลั่นจะเอาเรื่องลูกชายจนถึงที่สุด หลังเกิดเหตุฉาวครั้งใหม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเมื่อสัปดาห์ก่อน เหตุเพราะคุณพ่อทองดีที่เคยยืนยันว่าจะไม่ตามหาจาอีกกลืนน้ำลายตัวเอง อยากพบลูกชายเพราะเห็นว่าจากำลังจะโกอินเตอร์ อาจไม่ได้พบกันอีก จึงอยากเคลียร์ใจเป็นครั้งสุดท้าย แต่แล้วก็กลับบานปลายตะลุมบอนกันนัว โดยบุ้งกีปิยรัตน์ภรรยาจาพนมแฉว่า ถูกพ่อแม่พี่ชายและน้องเขยของจาพนมรุมทำร้ายตนกับจาฝากพ่อแม่ของจาพร้อมน้องสาวและน้องเขยก็ออกโรงแฉกลับเป็นหนังคนละม้วน ว่าถูกจาและภรรยาพร้อมแม่ยายรุมทำร้าย ทั้งที่พวกตนไปพบด้วยเจตนาดีค่ะ
พอเขาทำเราเราก็ป้องกันตัว มันก็ยื้อไปยื้อมาแขนอ่ะ บางทีพ่อด้วยเราด้วยเพราะเขาทุบอ่ะเขาทุบเราแรงอ่ะ ทุบแรงเราปัดกลับมันก็ต้อง reflex อ่ะ ก็ตบเขาอะครับ แต่มีผมโดนคุณจาต่อยคนเดียว เพราะนี่ก็คือสิทธิ์ของพ่อ พ่อเขามีลูกเขาอยากจะคุยกับลูกแล้วมันผิดอะไรอ่ะ
นี่อย่างนี้แหละนี่วันสองวันก็ได้ไปเคลียร์กันเรื่องหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องปัญหาของครอบครัวเรานะลูกนะ มีนี่แหละพ่ออยากให้ลูกไปถ้าว่าลูกไม่ไปเนี่ยพ่อจะเอาสุดเต็มที่นะพ่อจะเอาสุดขีดเลยนะเพราะว่าพ่อตามมานานแล้ว นะเดี๋ยวจะหาว่าพ่อไม่บอก
ขณะที่น้องเขยของจาพนมในฐานะหุ้นส่วนบริษัทอัยราฟิล์มผู้ร่วมดำเนินงานสร้างหนังองค์บาก 3 กับสหมงคลฟิล์ม
เรื่องเงินซึ่งตรงนี้ ของอายาลาฟิล์มของเรา ที่ชายเขาหลอกผม
ก็จ่อฟ้องพระเอกนักบู๊
ใช่ผมนั่งรถจาเลยผมเสียงมาก
หลังไม่ได้รับส่วนแบ่งรายได้ 25% หรือกว่า 10 ล้านบาท จากหนังองค์บาก 3 ที่ออกฉายเมื่อปี
เอาไงดีวะ
2553 และเมื่อติดต่อไปทางสหมงคลฟิล์มก็ได้รับคำยืนยันว่าจาพนมมารับเงินไปตั้งนานแล้วล่ะค่ะ